สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ มาเก็บหมากท่านอีกแล้วย่างมาย่างมากะแว่บับเข้าป่าคือเก่านั่นล่ะ เบิ่งทายป่าข้าวโพดเบิ่งน่ะ ฝนตกมาได้สองสามมื้อโอ้ยเบิ่งดูพี่น้อง ป่าข้าวโพดเขาเจ้าเขียวลืมลือเลย มันทันได้ใหญ่เด้เนี่ยข้าวโพดเนาะตอนต้นน้อยๆอยู่ เขียวล่ำลือ เบิ่งบ่น่ะสองสาว ฮะดกบ่มีบ่ บ่มีไผมาเก็บนี่นอกจากเฮาสองคนพี่น้อง อ่ะมื้อนี้มีเฮาก็มี ดาราดารารับเชิญเข้ามาอีก
ได้แล้วรับเชิญ
บ่แม่นมัน
เขามาถ่ายหน่วยมันเบิ่งนี่หน่วยเป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บ
บ่แม่นมันสิเฮิมเนาะบ่
แน่นี่เด้นี่
เอ้าน้องมันคือนี่นี่เล็กๆนี่เก็บ
นี่
คือจังมันสิเฮิมดอกเหรอพี่เล็ก
ไว้นี่
โอ้ยก็
เล็กๆให้เก็บตั้มๆนี่น้อง
ฮะ กองติล่ะงาสูงๆมันน่ะพี่เล็กกองลงมาน่ะ
บ่ขึ้นบ่ถึง เอาต่ำๆ
นี่นี่
มัน
ก่อนเอา
เล็ก
ต้นน้อยๆนึงมันยังสิกองบ่ได้
นี่นี่นี่บักหลายนี่นี่ข้างล่างนี่จะขึ้นไปทำไมทางบน
กองมันลงมานั่นกองมันลงมา
เอาข้างล่างก่อนมาเบิ่งข้างล่างก่อนมานี่นี่นี่นะนี่นะเต็มอยู่นี่นะ
เออ
นี่เห็นอยู่บ่นี่ น่ะ
เออเก็บเก็บอ่ะเก็บ
จะแล่นกันไม่ยังข้างบนนั่นน่ะเห็นบ่น่ะ
กินให้เก็บดอกก็กินแต่เก็บงวดแรกยังกินเฮาได้หมดอยู่
เออ เออนี่
แต่หมักมันตรงกับเก่าเนาะพี่ยาเนาะ
บักหลาย
หมากมันใหญ่เลยดิเขามาเก็บมันหนาๆมันยังน้อย
มันสิมันสิบ่สมกว่าเก่าดอกมั้ง
บ่มันสุกแล้วมั้ง
ยางสุกมันสิสีเหลือง
ดอกมันจะอีกสีหนึงอีก
สีส้มมันเป็นสีส้มมันเป็นสีเหลือง
เหลืองเหลือง
ที่แรกสิเป็นสีเหลืองกลายเป็นสีส้มบ่พี่ยะ
ไว้
กลายเป็นสีแดงบ่
โน
กลายเป็นสีใด
กลายเป็นสีนี่ล่ะ
สีส้มๆเหลืองเหลือง
สีส้มซื่อๆบ่
นี่เด้เต็มอยู่นี่เด้เก็บ
ป๊าด
งานงานนั้น
กองมัน
ถ้าเก็บคือ
ทางเจ้าข้างงา
เก็บ
เซ็กซี่
กองนี่จ้ะ
กองมันทำไม
ทางที่สิบ่เอาคนในน้องคนเข็ม
นี่นี่
เอาต้นเดียวบ่ว่าต้น
เต็ม
พอแล้วพอแล้ว
มึนบ่
ไอ้
แค่นี้เหรอ
นี่บักหลายนี่
หลายแล้ว
เดี๋ยวใจ
คน
เอาไปฝากหมู่น้ำเอาไปฝากหมู่อยู่หมู่อยู่สนามบินน้ำ
บ่มีเด็กเต็มอยู่นี่
โมคนใด
เออเก็บไปหลายๆพี่ยะเดี๋ยวมื้อจะไปกินบ้านกิติยาน้ำ
นั่น
อ่าใช่ป่ะบ่ไป
ถ้าไปก็จะเอาไปฝากเพื่อนสาวเพื่อนสาวห้องมักอยู่
มักบ่
เพื่อนสาวมัก
เออมักกินของสมสิ
เพื่อนสาวมากินห้องสม
เก็บนั่งเก็บ
กินของสมกันสิ โอ้ยกินแล้วก็แปลกๆนี่ก็ได้
จัก จักสิหาขออ้างได้มาเว้า
เย่มากมากเลย เย่มากมากเลยเด้นี่
เปรี้ยวว่าซั่น
ฮะ
เปรี้ยว
สมแห้งเนาะสมจนว่า สมจนว่าบ่กล้า ต้องอื่นในมาเลยน่ะบ่กล้าเอาในไว้ในปากโดนน่ะ
มาพยามา
สมแห้งโพด
ปฏิตรงเจ้าตรงไหน
กองลงมาพี่อะ
ปีน ปีนบ่
เอาต้นเดียวนี่บ่ว่าต้นอื่นบ่
บ่ตัวนั้นบ่เอามันอยู่ในโพด
โอ้ย
ดีเนาะ
ได้บ่เล็กได้บ่
มามาอยากโจรมาน้องจะเก็บเด้อ
ดีเนาะมัน ดีเนาะมันเวลานี่บ่มีไผมาเนาะบ่มีไผมาออกกำลังกายเลยนี่มันสิเป็นมันสิเป็นหนทางคนออกกำลังกายนี่
มาเบิ่ง โอ้มา มานี่เด็กขวัญมามา มาเบิ่ง
น้องเล็กมันมีหนามด้วยน้องเล็ก
ทางมัน
มีน้ำใครอยู่บนบ่มีแมงบง
นี่น้องเล็กนี่ นี่นี่น้องเล็กนี่เห็นบ่
ไหน
มีแมงบงบ่
ใช่ใช่
บ่มีแล้วฝนตกแล้ว
พี่ยาว่ามันมีแมงบงได้ไหมโอ้มื้อนี้มันหมากตรงหมากใหญ่
นี่ดู ใหญ่หนึ่งนี่บักใหญ่ด้วยจ้ะ
ฮะเห็นบ่
ใหญ่บักใหญ่หนึ่งนี่นะ
มันหมากใหญ่หมากตรงเนาะ
มามา
เนาะมันหมากใหญ่หมากตรง
หลายนี่
พี่เอาไปตำใส่หมากแอปเปิลหน่อยโอเคปะ
เออกินแอปเปิลหน่อยก็พอละ
ไปกินน้ำปลาหวาน
เปรี้ยวแห้ง
มันสิส้มแห้งพุ่นเนาะ
เปรี้ยวคักอะ
เขาต้องตำใส่หมากอย่างที่มันฝาดฝาดวะมันบ่มีหมากฝาดฝาด
ตำใส่หมากกล้วย
มะกล้วยบ่มีได้หรอ
หมากกล้วยก็ต้องไปร้านเอเชียมันสิได้หมากกล้วยดิบ ถ้างั้นก็ไปคลองแฟ เนาะ
เอาไปคุณเล็ก
ฮะ
เอาไป
เอ้าคือเก็บได้ไว้แถมมันนะคือเก็บโดน
สองคนหนึ่ง
เอาเก็บสองคนเนาะ
กว่านี้อยู่
เหรอสู
เมื่อนั้นคนก็เก็บซอยเจ้าอยู่เด้อพี่ยะ
สองเอา ในมือยาวมา
อยู่ดึงอยู่เขาตัดกินแล้ว
ดึงออกจากมือมาได้บัดนี้
เอาไปขวัญ
ไหนมองได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นนั้นก่อน
ต้องบนนั้นนะ
ต้นไหน
พากันเก็บไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นนี้ก่อน
พูนต้นพุ่นมันจัง
ต้นใด
ต้นปีพี่เล็กมันบ่แม่นต้นเดียวมันหลายเด้อ
เออมาเบิ่งนี่นะ
นี่พี่ยะต้นนี้คล้ายๆมันเฮิมแล้วเห็นบ่
เออตัวนี้มันสิสุกหรือตึง
เออมันเฮิมแล้วกองมันมาออกมาคือมันนะ
โอ้ยมันมีแต่ฉีโพผุนผุนต้นนั้นแห้ง
แต่ว่าต้นในๆเฮาไปบ่ได้เนาะ
ต้นพุ่นแห้งหลาย
เฮาไปบ่ได้เนาะ
ต้นนี้มันเขาบ่ได้ดอกมันแต่ฉีโพ
ว่าตะกี้เฮาเอาต้นผุนเนาะพี่ยะต้นในๆผุนเนาะ
อุ้ยเต็มถุงเลยต้นเดียว
ไปพอละ
ไปพอละ
ป๊าดต้นเดียวเต็มถุงเลยแหม
ก็ไปกินกันเด้อค่ะถึงไปฮอดบ้านกินกันต่อ
เอาบ่ดิ
พี่เล็กต้นนั้นมันต้นนั้นมันมีหมากเฮิมๆแม่นบ่มันเป็นออกหมากส้มๆแม่นบ่
เออมันเริ่มสุกๆเลยนี่
กองลงมาซิมเบิ่ง ได้บ่
นี่บ่
ซิมมึงดู
มันมีน้ำบ่เหรอ
แต่พี่เล็กคันหมากมันเฮิมๆมันก็สิบ่ส้มแห้งเด้
นี่นี่ได้อยู่เอาไปซิมเบิ่งอ่ะ
ซิมโน เอาหมากมันสีส้มๆนุ่นมันค่อยเหิม
เอา
เจ้าก็เลย
นี่เอาเอาต่อเอาต่อ
เจ้าเห็นบ่หมากส้มๆน่ะ
นี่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 ซุปอ้อยยา
เดี๋ยวจะไปเสียมันด้วยบังคับเนี่ยมันบังคับดีดี
นี่
เอาซิมให้เจ้า
เด้
ห้าม
ซิม
ไม่ใช่พริกเปรี้ยวว่าสั่นเดี๋ยว
ซิมซิมมึงดู
เบิ่งเด้อนี่เด้อเหลืองเหลือง
เบิ่งเบิ่งหน้าตอนซิม
ความแตกต่างนี่เด้อ
เออหมากน้ำเฮิม
แต่นี่เป็นแต่แซ่บกว่ากัน
เอาซิมสมบ่เฮ้ยสมมือเอา
หวานบอบอ
<laughs> อย่ามา
อีหลี อันนี้หวาน อีเนี่ยส้มแน่ๆ
อีหลีวะ เอาไปกินไปถึงเฮียนห้องไปกินกันต่อเด้อ ไปค่ะ
แต่ว่าถึงเปลือกก็เปรี้ยว
เปรี้ยวเนาะ ไปฮอดฮอดบ้านเจอกันค่ะ
ถึงเปลือกก็เปรี้ยวคือเราอุ้ย
อันนี้น้ำปลาหวานพี่นกบ่
น้ำตาน้ำปลาหวานน้องนกแซ่บแซ่บ
ลองดูสิ
แต่พอชิมน้ำแน่สัน
อืม
แต่เขาแอบเปิ่นได้
พิษแล้วกันทำไมคือว่ากัดแล้วต้องไปจุ่มนี่นะ
อืม
<laughs> สมปะ
บ่อีแซ่บแอปเปิ้ล
สมปะพี่
แซ่บอร่อยมาก
แล้วมีพริกนั่นอยู่เด้พริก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 เกลือ
แซ่บมากแล้วไปห้าแปดสวยมากแดงกันไป
พริกเกลือเราอยู่นั่นไงพี่เล็ก
นะ
นั่นไงพริกเกลือน่ะ
สวยว่าอย่างนี้ไปใส่บ้าง
ขอนว่าพริกเกลือมันจะกินง่ายกว่าไหม
บ่อันนี้แซ่บกว่า
อันนี้จบอันนี้ไปก่อน
ถ้างั้นพี่เล็กอันพี่เล็กอันไปเอาใบแอปเปิลมาหน่อยไหมอีกบ่
น้องน้องเล็กจม
พ่อล่ะ
น้องเล็กจมหมอนี่ก่อน
หน่วยเดียว
กินผู้เดียวบ่ให้ใครกินน้ำ
พี่ยะจมมาไว้ทั้งนี้ก็ได้ พี่เล็ก ข้าสันมันก็บ่นัวคันบ่มีรสดีนะ สมบ่
อืม
มันเห็นหมากไงก็เนาะ
มันนะ
น่ะหมากไง
แซ่บครับ
บางคนจะกินพริกแก้วแก้วผงแก้วพริกดีกว่า
ไม่ใช่ไปกินมีแต่ผงชูรส
บางคนบ่มักอันปลาหวาน
แซ่บครับ
อืม อืม
แซ่บเนาะ
ให้อยู่
อันนี้ดีกว่า
แซ่บคักเนาะ
บ่เห็นอยู่เลยพวกกล่อง ก็คือใส่ให้ยังมันตาดำ
อื
อืม
ยังเปรี้ยว
ส้ม
กินแอปเปิ้ล
อืม
มากูใช้แว่นตาดำกินด้วย
แอปเปิ้ลแซ่บแอปเปิ้ลแซ่บแซ่บ
คือไปเล็ก
อืม
จนว่าบ่กล้ามันอยู่ในปากโดนต้องอื่นเลยมันสมแห้ง
มากอะไร
หมากอันนี้มันสมโพด
ส้ม
นกสุ่ม
ส้ม
อืม
ผสมแห้ง
ผู้มักเนาะไข่จิ้มสองอย่างได้บ่อันนี้ก็หวานอันนั้นก็รสดี
มักแห้ง
เจ้าก็ลงมาเทลงผสมกันเด้ล่ะ
มักแห้งมักแห้งแค่กันเลยเด้อน้อง
เทลงผสมกันเลย
อันนี้ก็หวานอันนี้ก็รสดี
พอมาคันเทลงผสมกันมันสิโอเคเด้
เทลงเลยเทลงเลยแซ่บแซ่บแซ่บ
อืม ไอ้ย่าแซ่บร่วมกัน
เอาแต่เทรวมเทรวม
ก็บ่ต้องเทหมดพ่อ
อืมอืม
มือเห็นบ่เติมพอลงไปไอ้นกมันจะจื้อบัด
สูตรใดนี่
สุด <laughs> สุดเล็กกับนกรวม
โอ้พี่นกก็กินหวานไงโอ้ยก็หวานโพด
น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานปกติเขาต้องใส่
แม่ปลาวานมันต้องกำซ่า
เขาต้องใส่อันกุ้งแห้งหรือเขาต้องใส่
ไปกุ้งแห้งเหรอ
ก็ใส่นี่เด้น่ะ
เขาต้องใส่ปลาปลาทอดกรอบแห้งอหย่างปลาปลาตัวเล็กๆ
บ่ต้องก็ได้ไว้มันเข้มหน่อยนึงแต่นั่งกินหวานนั่งบ่กินซีอิ๊วน้ำปลานั่งบ่กินบ่แม่นบ่แล้วนั่งใส่หยังให้เฮานี่คือเกลือบ่
อืม
มันบ่มีความนัวเนาะนางบ่กินผงชูรส
<laughs> นั่งบ่กินนั่นนั่งบ่กินนี่พี่นกกินไม่ได้สักอย่างเด้
ได้ยินบ่พี่นกกินของเจ้าก็ยังเว้าพื้นเจ้าอยู่ได้ยินบ่
<laughs> บ่บ่ฮักบ่เว้าเด้นี่พี่นก <laughs> อร่อย
อร่อย
โอเคอยู่เลยนี่
อืมแซ่บ
เนาะใส่ลงไปหน่อยนึงโอเคเลย
อ้าวยกอันนั้นบ่เห็นยกขึ้นไปมาเออ
อืมมา
ยกกินให้เบิ่ง
อืมเจอแม่ลงขม
อืมจิ้มใส่ๆ
จ้ะในที่แม่ละ
ดึกลงตรงหน้าดึกลงให้ดึกลง
เออบ่จิ้มใส่ๆ
ลงลงลงสวนก็ได้นายมันซื้อนะ
บ่มันเป็นเปลือก
ว่าเป็นหยัง
ป้าเด็กคือแสบแห้งจะชัว
แซ่บที่แซ่บแซ่บแซ่บถ้าใส่เยอะไปแซ่บมีรสดีผสมแซ่บบัดนี้อืมอืมบัดนี้ก็
โพคาโซ่
คือตอนถ้าเป็นเด็กหน่อยเลยเนี่ย
ไม่มีใครยี่ห้อนี้ทั้งร้านมียี่ห้อเดียว
กิน กินคือตอนถ้าเป็นเด็กหน่อยกินหมากกระทันเลยเนี่ย
ก็คือสัน
สวิส
พี่ยาหมักท่านมันผสมอันนี้หรอก
อืมบ่ต้องผสมอืม
เดี๋ยวอย่างเดียวท่านมีหนอน
อืม
เออ
บัดนี้เข้ม
อืม
อืม
จนสั้นขน
บักต้นบ่ขมเอาบ่บ่เปรี้ยว
เหลือ เหลืออย่างเดียวท่านมีหนอนทั้งในเชียว
หมักท่านมาได้สมอันนี้
อือหือ
มันเบิดก่อนมา
อืมมันผสมอันนี้
นัวบักนั่นบักยม
น้องบักย่อมผสมอันนี้พี่เล็ก
สมอยู่
ต้องหมักปลาลิงติ้งลิงปิ่งเนาะ
เอาตะลิงปิงอืมอืมระยะบ่ขม
ก็สั่งกับบักนาวพูดไป
ระยะบ่บ่บ่เข้มติบัดนี้คือเรื่องหลายแต่หนูนี่อะเข้มได้บ่นี่
เลี้ยงได้ก็เลี้ยงรถเล็กเอ้ยมีผู้ใดว่าเจ้าดอก
เอาไปไปไป <laughs> คือเข้มหนูเนี่ยเทลงเอง
อืมไอ้แซ่บอืม
สเป็นมันคือบ่ได้วะ
บ่ได้บ่
อืม
เอ้าบ่แซ่บติข่อยว่ามันแซ่บ
เจ้าแซ่บอยู่บ่
บ่ได้ก็กินอันใหม่ตัว
ข่อยว่ามันแซ่บอยู่เดะ ข่อยว่ามันแซ่บอยู่นะ
เออ
ข้อยว่ามันบ่นัวแหม
เอาเทไปอีก คำแรกบ่นัวเดี๋ยวคำสองก็นัวขมว่าซั่นไอ้ขวัญ
แต่กินบ่ได้แต่บ่ได้แต่คนกินเบิดก่อนเจ้าเอามาเอามาดูแก้วที่สองมาเบิ่งดู
ขม ว่าซั่น เอ้า
ก็มันกินมันกินบ่
ขม ว่าซั่น
มันกินบ่ถูกลักษณะมันบ่
เพราะมันบ่บ่บ่เซ็กบ่หยังเลยเดะนี่มันเซ็กหรือมันอิหยังวะ
คนสิกินแต่บุตรนี่ล่ะเขาบ่กินเซกหรอกเขาบ่มักฉันเป็นหวานมันมักฉันเป็นแบบนี้แหละ
ใช่ไหม เออก็นั่นไง ข่อยว่า
ถ้าเซกมันไม่กี่ดื่มนะมันหวานไม่ชอบ เขาดื่มแต่บุตรนี่ล่ะ
อืมอืม
แต่ว่า เราต้องหาแนวกินกับมัน
นี่บักท่านนี่เดีย
ฉันเป็นแต่ละยี่ห้อไวน์แต่ละยี่ห้อมันเข้ากับอาหาร
แล้วแต่สวัสดี
ต่างชนิดกันไงมันบ่มันบ่มันสิกินแซ่บไปหมดทุกอย่างเดะ
มันบ่เข้ากับหมากกะทันตัว
มันบ่เข้ากับหมากกะทันผู้ใด มันเลยบ่แซ่บ
ครับ แอปเปิลครับ
ฉันเป็นกับหมากกะทันก็มันก็บ่เข้าได้เว้ยมันต้องเหล้าขาวกับบักทันหรือเปล่า
อืมเราเขาก็บักท่าน
เหล้าขาวกับบักทันเหล้าขาวกับบักขามเปลือก
เอาแคบหมูไป เอาแคบหมูไปชิมเบิ่ง
แม่น
เหล้าขาวมะขามเปลือกน่ะเข้ากันเด้อสิบอกให้
ข้าวหลามกับหมากกะทันโอ้แซ่บหลาย
อ้าว
โอ้เหล้าขาวบักขามเปลือกเข้ากัน
มะขามเปียก
อืม
มาคำหน่อย
มะขามเปียกมะขามมันสุกแล้วนะมะขามเปียก
มาขามยิบบ่
อืม
มะขามที่อันเฮาแกะในนอกกันบ่
เออนั่นล่ะเขาเอิ้นมะขาม
มะขามมันมา
มะขามเปียก
เปลือก
ต้มส้มนั่นบ่
แม่นมะขามเปลือก
แม่นเขากินกับเหล้าขาวเข้ากันเข้ากัน
เหล้าขาวมะขามเปลือกจิ้มน้ำแกะน้ำน้ำจิ้มเกลือ
แต่ว่าบ่เป็นหยังตอนนี้กูแซ่บอย่างจังเลย
อืม
กูอร่อยอย่างจังเลยตอนนี้
คนมักของเปรี้ยวเนาะ
มัก
ของเปรี้ยวเนาะ
อืม
เจอหนอนบ่เนาะ
ไป หลายชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมสิเบื่อ
รายการผู้ชมสีเบีย
สวัสดีค่ะปายา
ไปนี่
อืม
แซ่บบ่ สมแห้งอืมเมืองปายากินสมค่ะเอ้าพี่เล็กสวัสดีค่ะ
บ่แซ่บคัก อืมสวัสดีค่ะ
เอาสกายสวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อยลูก
อันนี้มึงสุกหรือยัง
ไปซ้ำเหนือค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะก็ติดตามคลิปใหม่มื้ออื่นเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดให้เบิ่งพูนเด้
มีอยู่บ่
สิไปเลาะป่าซื่อๆ